北京的四季。北京的四季。生词，生词，生词，生词。
同学们跟老师读อ่านตาม老师นะคะ首都首都美丽美丽城市城市瓜瓜有时候有时候下下雪雪生日生日号号旧旧北京北京。
句子，句子。
北京的四季，北京的四季，北京是中国的首都。北京是中国的首都。它是一个美丽的城市。它是一个美丽的城市。
那儿有四个季节。那儿有四个季节。三月、四月、五月是春天。三月、四月、五月是春天。六月、七月、八月是夏天。六月、七月、八月是夏天。九月、十月、十一月是秋天。九月、十月、十一月是秋天。十二月、一月、二月是冬天。十二月、一月、二月是冬天。北京的春天常常刮风。
北京的春天。常常刮风。夏天非常热。夏天非常热。秋天很凉快。秋天很凉快。不冷也不热。不冷也不热。冬天很冷。冬天很冷。有时候下雪。有时候下雪。
สาระการเรียนรู้สำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ แปลภาษาไทยด้วยตนเองในหนังสือภาษาจีนหน้าที่ สิบเจ็ด นะคะ โดยดูคำศัพท์จากหนังสือบทเก่าๆนะคะ แล้วก็คำศัพท์จากหน้าที่ สิบเก้า นะคะ แล้วก็คำศัพท์เพิ่มเติมต่อไปนี้เนาะ อ่าอ่านตามเราซื้อก่อนนะคะ ทา ทา แปลว่ามัน หน้า หน้า แปลว่าที่นั่น ช้าง ช้าง แปลว่าบ่อย อ่า ตอนนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ แปลภาษาไทยด้วยตนเองก่อนนะคะ แปลเสร็จแล้วค่อยดูเฉลยด้านหลังนะคะ ให้แปลด้วยตัวเองก่อนเนอะ สต็อปไว้ก่อน เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอกันในหน้านี้นะคะ ก่อนอื่นอ่านตามเราซื้อก่อนเนอะ 北京是中国的首都。北京是中国的首都。อ่ะเรามาดูกันนะคะ แต่ละตัวแปลว่าอะไรกันเนอะเป่ยจิง เป่ยจิงในคำศัพท์เลยแปลว่าปักกิ่งนะคะ เป่ยจิงแปลว่าปักกิ่ง ชื่อแปลว่าเป็นหรือคือ เป็นหรือคือนะคะ เราซื้อเลือกคำว่าเป็นนะ จงกัวจงกัวแปลว่าประเทศจีน เตอแปลว่าของโซตูแปลว่าเมืองหลวงนะคะโซตูแปลว่าเมืองหลวงนะ อ่ะ แต่ทำไมเวลาแปลมันต้องแปลกลับกันด้วยเราซื้อบอกแล้วว่าถ้าเจอเตอเจอเตอปุ๊บเวลาแปลนะคะต้องแปลจากด้านหลังไปด้านหน้าดังนั้นก็ต้องแปลตัวนี้ก่อนก็คือเมืองหลวงของประเทศจีน เมืองหลวงของประเทศจีนเราจะได้ภาษาไทยที่สมบูรณ์แบบนั่นก็คือปักกิ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศจีน ลองตรวจสอบดูนะคะตุ้ยหรือปุตุ้ยนะคะ ต่อมาเรามาอ่านกันก่อน它是一个美丽的城市。它是一个美丽的城市เรามาดูกันทีละตัวนะคะ ทาก็คือมันนะคะ มันที่หมายถึงสัตว์หรือสิ่งของนะคะ ก็คือเขาพูดถึงปักกิ่งนั่นแหละ แต่เขาก็ใช้คำว่ามันนะคะ ชื่อแปลว่าเป็นหรือคือเราซื้อก็ใช้เป็นนะคะ อีเกอร์อีเกอร์อีแปลว่าหนึ่งนะคะ เกอร์เป็นลักษณะนามนะคะ เป็นลักษณะนามเราซื้อก็ใช้คำว่าแห่งหนึ่งพอเขาจะพูดถึงอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันทั้งด้านหลังนะคะ เหมยลี่เหมยลี่แปลว่า สวยงามใช่ไหมสวยงามเตอแปลว่าของ อ่ะเราเก็บไว้ก่อนนะเฉิงซื่อเฉิงซื่อแปลว่าเมืองแต่ถ้าเราจะแปลเมือง ของสวยหนึ่งแห่งได้ไหม มันไม่ได้นะคะ มันจะต้องแปลว่าเมืองที่สวยงาม แห่งหนึ่งอย่างนี้มันจะเข้าใจง่ายความหมายนะคะก็คือเกอร์เนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะนามของเฉิงซื่อที่แปลว่าเมืองนะคะเมืองเขาเรียกหนึ่งแห่งหรือหนึ่งเมืองนะคะหนึ่งแห่งหรือหนึ่งเมืองนะอ่ะเกอร์นี้จะไปเป็นลักษณะนามของเฉิงซื่อนะคะเฉิงซื่อนะ ถ้าเป็นถ้ามันมารวมกันปุ๊บมันจะแปลเป็นภาษาไทยได้แบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือมันเป็นเมืองที่สวยงามแห่งหนึ่งหรือมันเป็นเมืองที่สวยงามเมืองหนึ่งก็ได้นะคะเมืองหนึ่งก็ได้ อ่าต่อมานะคะอ่านตามเราซื้อหน้า อันนี้เราซื้อบอกแล้วนะคะอ่านรวมกันไปเลยหน้า有四个季节那有四个季节อ่าอันนี้อยู่ในคำศัพท์เพิ่มเติมที่เราซื้อให้นะคะหน้าแปลว่าที่นั่นโยแปลว่ามีซื่อเกอจี้เจี๋ยแปลว่าสี่ฤดูนะคะในบทที่แล้วเราเรียนไปแล้วนะคะรวมกันเป็นที่นั่นมีสี่ฤดู ต่อมานะคะ เราจะมาทบทวนเรื่องเดือนกันแล้ว三月三月คือเดือนอะไรคะ เดือนสามเดือนสามเราก็ต้องท่อง มกรากุมภามีนา เดือนสามก็คือเดือนมีนาคมนะคะ เดือนมีนาคม ต่อมาซื่อเย่ ซื่อเย่คือเดือนสี่เดือนสี่เราก็ต้องท่องมกรากุมภามีนาเมษานะคะ เมษาก็คือเดือนสี่นะคะอ่ะอู่เย่อู่เย่ก็คือเดือนห้าแล้วก็กลับมาท่อง อะไรมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภานะคะ พฤษภาเดือนห้าก็คือเดือนพฤษภาคม อ่ะชื่อแปลว่า เป็นหรือคือนะคะ เราซื้อใช้เป็นเหมือนเดิม ชุนเทียน ชุนเทียน แปลว่าฤดูใบไม้ผลินะคะ ถ้ารวมเป็นประโยคที่สวยงามก็คือ เดือนมีนาคม เดือนเมษายน เดือนพฤษภาคม เป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ อันนี้คือถ้าพูดเป็นภาษาไทย เขาจะเข้าใจเลย แต่ถ้าพูดเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าคนไทยก็จะงง เอ๊ะ เธอมาอธิบายอะไรให้ฉันฟัง ถ้าเราจะพูดแบบถูกต้องก็คือต้องพูดเดือนมีนาคม เดือนเมษายน เดือนพฤษภาคม เป็นฤดูใบไม้ผลิอ่า แต่เราลืมอะไรหรือเปล่า เราลืมอ่านนั้นเรามาอ่านพร้อมกันหนึ่งรอบนะคะ三月四月五月是春天再来一遍อีกรอบหนึ่งนะคะ三月四月五月是春天อ่าต่อมานะ อ่านก่อนเลยเดี๋ยวลืม <laughs> 六月七月八月是夏天再来一遍อีกรอบหนึ่งนะคะ六月七月八月是夏天เหมือนเดิมเลยนะคะ แปล六月ก็คือเดือนอะไรคะ六ก็คือหก六月ก็คือเดือนหกเดือนหกภาษาไทยก็คือมิถุนายนชีเย่ตามตัวเลยชีแปลว่าเจ็ดนะคะ ดังนั้นก็จะเป็นเดือนเจ็ดเดือนเจ็ดภาษาไทยก็คือเดือนกรกฎาคมนะคะปาเย่ก็คือเดือนแปดตรงตัวเลยปาแปลว่าแปดนะคะปาเย่เดือนแปดเดือนแปดคือเดือนสิงหาคมนะคะ ก็คือเดือนนี้นี่แหละซื่อซื่อแปลว่าเป็น เป็นคือเป็นคือใช่ไหมเป็นคือใช่เซี่ยเทียนแปลว่าฤดูร้อนนะคะฤดูร้อนอ่ะรวมกันเป็นประโยคก็คือเดือนมิถุนายนเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาคมเป็นฤดูร้อนนะคะเป็นฤดูร้อนนะอ่านตามก่อนนะคะจิ๋วเย่ 十月十一月是秋天再来一遍อีกรอบนึงนะคะ九月十月十一月是秋天九月ตรงตัวก็คือเดือนเก้าเดือนเก้าคือเดือนกันยายน十月เดือนสิบเดือนสิบคือเดือนตุลาคม十一月十แปลว่าสิบ一แปลว่าหนึ่งรวมกันเป็นสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดก็คือเดือนพฤศจิกายนชื่อแปลว่าเป็นหรือคือก็คือเป็นเราใช้คำว่าเป็นนะคะชิวเทียนคือฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะคะรวมกันเป็นประโยคเดือนกันยายนเดือนตุลาคมเดือนพฤศจิกายนเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะอ่านตามเราซื้อก่อนนะคะ十二月一月二月是冬天十二月一月二月是冬天อ่าเราก็จะมาแปลกันนะคะ十二คือสิบสอง สิบกับสองนะคะ月แปลว่าเดือนนะคะเดือนสิบสองก็คือเดือนธันวาคมอีเย่เดือนหนึ่งนะคะเดือนหนึ่งก็คือเดือนมกราคมเออเย่เดือนสองเดือนสองก็คือกุมภาพันธ์ชื่อแปลว่าเป็นหรือคือเราซื้อใช้คำว่าเป็นตรงเทียนตรงเทียนฤดูหนาวนะคะรวมกันเป็นประโยคก็คือเดือนธันวาคมเดือนมกราคมเดือนกุมภาพันธ์เป็นฤดูหนาวเป็นฤดูหนาวนะคะอ่านตามเราซื้อก่อนนะคะ北京的春天常常刮风北京的春天常常刮风北京北京ปักกิ่งเตอเตอของชุนเทียนชุนเทียนฤดูใบไม้ผลิถ้าเจอเตอปุ๊บให้แปลจากด้านหลังก่อนชุนเทียนก็คือฤดูใบไม้ผลิเตอแปลว่าของเปยจิงแปลว่าปักกิ่งฤดูใบไม้ผลิของปักกิ่งช้างช้างแปลว่าช้างตัวเดียวแปลว่าบ่อยช้างช้างก็แปลว่าบ่อยบ่อยกัวแปลว่าอะไรคะพัดใช่ไหมพัดเฟิงแปลว่าลมแปลว่าพัดลมได้ไหมไม่ใช่นะคะเป็นการแสดงถึงว่าลมมันพัดลมมันพัดนะคะถ้าแปลเป็นประโยคสวยงามเราจะแปลว่าฤดูใบไม้ผลิของปักกิ่งก็คืออันนี้นะคะ ลมพัด ลมพัดบ่อยๆนะคะ ไม่ใช่พัดลมบ่อยๆนะ ไม่มีนะ เป็นลมพัดบ่อยๆ ต่อมานะคะ夏天非常热夏天非常热อ่ะ夏天夏天คือฤดูร้อนนะคะเฟยฉางเฟยฉางแปลว่ามากเคยเรียนแล้วนะคะเร่อเร่อร้อนนะคะรวมกันเป็น ฤดูร้อนมากร้อนได้ไหมเฮ้เคยแปลแล้วใช่ไหมคำนี้ไม่ได้นะคะ จะต้องแปลว่าฤดูร้อนร้อนมากนะคะ จะต้องแปลว่าฤดูร้อนร้อนมากเท่านั้น ต่อมา秋天很凉快不冷也不热秋天很凉快不冷也不热อ่ะเราก็มาดูกันนะคะชิวเทียนคือฤดูใบไม้ร่วงนะคะชิวเทียนคือฤดูใบไม้ร่วงนะคะเฮินเหมือนเดิมเลยแปลว่ามากเหลียงควายแปลว่าเย็นสบายจากบทเดิมเลยนะคะ รวมกันเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เย็นสบายมากนะคะ เย็นสบายมากอันนี้คือที่ถูกต้องเนอะถ้าหนูกลับกันไปกลับกันมามันก็จะไม่ค่อยเข้าใจนะ ปู้แปลว่าไม่นะคะ ปู้แปลว่าไม่จากบทที่แล้วเลย อันนี้แปลง่ายมากเลยใช่ไหมคะเลิงแปลว่าหนาวนะคะเหย่ปู้เหย่ปู้และก็ไม่นะคะเหย่ปู้แปลว่าและก็ไม่เร่อแปลว่าร้อนนะคะปู้เหลิงเหย่ปู้เร่อก็จะแปลว่าไม่หนาวและก็ไม่ร้อนนะคะ ไม่หนาวและก็ไม่ร้อนนะคะ ต่อมานะคะ ตรง ต่อมานะคะ冬天很冷冬天很冷有时候下雪有时候下雪ต่อมานะคะ冬天很冷有时候下雪再来一遍อีกรอบนึงนะคะ冬天很冷有时候下雪อ่ะเราก็จะมาแปลกันทีละตัวนะคะ 冬天冬天ฤดูหนาวนะคะเหินแปลว่ามากเหมือนเดิมเลยเลิงแปลว่าหนาวนะคะ เหมือนบทที่แล้วเลยนะคะ有时候บางเวลาหรือบางครั้งใช่ไหมเราจะแปลว่าบางเวลาหรือบางครั้งก็ได้นะคะเซี่ยแปลว่าตกใช่ไหมเสวยแปลว่าหิมะ ถ้าเราจะแปลตรงตัวจะกลายเป็นแปลว่าบางเวลาตกหิมะไม่ได้นะ จะต้องแปลว่าบางเวลาหิมะตกนะหรือบางครั้งหิมะตกอย่างนี้ก็ได้นะคะ แปลได้สองอย่างแล้วแต่หนูนะ